โค้งแล้วสี่โค้งขึ้นไปปุ้นเด้อ พอแล้วว่ะ
เอาได้ ได้ ได้ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธ ขันโธวิญญาณขันโธ ตัมโมรูปขันโธยัง รูปังอติตานาคตาปัจจุปันนังอัจฉตังวา โอราลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปันตังวายังสุเรวาสันติเกวา อาภิสัญญูหิตวาภิสังคีติตวาอายังวุจติรูปขันโธ เหตุปัจจโยอารัมมณะ อธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมมานันตระปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญ นิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโย ปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยทานะปัจจโยมัคคะ สัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอธิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตา อวิคตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปตวายธรรมิโนอุปัชชิตวานิโรชันเต ปัสสโมสุโขสปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวะตวันตรายโย ภวะอภิวาตนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
1 2 3นะครับสุดท้ายนี้นะครับส่วนของข้อคิด แก้ววิธิตลอดมาถึง ลูกหลานตานเต้าญาติวงศาพี่น้องนะครับและก็พ่อมิตร พ่อนิรันดร์โยคำนะครับตลอดมาถึงลูกหลานตานเต้าญาติวงศาพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับขอกราบ ขอบพระคุณท่านรองเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับท่านหลวงพ่อพระครูอนุรักษ์ธรรมคุณและท่านพระครูอนุเขมคุณและพระภิกษุสามเณรทุกรูปกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่มาร่วมการร่วมงานในวันนี้นะครับขอความสุขสวัสดีเดินทางกลับโดยปลอดภัยกันทุกคนนะครับขอสวัสดีณที่นี้โตครับสวัสดีครับ
หนักละ